สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ TomStory Car X Lifestyle นะครับมาใน อี พี นี้นะครับผมเรามากับน้องเล็กสุดนะฮะจากค่าย BMW ครับอย่างเจ้า BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport นะครับนี่คือน้องเล็กที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่ายอดขายของ BMW เนี่ยได้จากเจ้าน้องเล็กคันนี้ไปมากมายเลยทีเดียวนะครับในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่า BMW ทำยอดขายได้ดีมากๆในกลุ่มของ Luxury Car งั้นวันนี้ตามทอมไปลุยกับเจ้าคันนี้เลยดีกว่าครับกับ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เรามาพูดถึง BMW Series สอง กันสักนิดนึงดีกว่านะครับกับซีรีส์นี้แน่นอนครับพอเป็นเลขคู่นะครับ BMW จะใส่ความสปอร์ตความเป็นคูเป้เข้ามานะครับจึงมาถึงเจ้า BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport คันนี้นะครับที่ด้วยส่วนทรงเขาเนี่ยดูค่อนข้างสปอร์ตถึงแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กในไซส์ compact นะครับแต่ก็ไม่ทิ้งความสปอร์ตไปเลยทีเดียวครับ ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาครับเราจะเห็นว่ายอดขายของ BMW เนี่ยในฝั่งของ Luxury Car เนี่ยเรียกได้ว่ายอดขายดีมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยที่ได้รับความนิยมแน่นอนผมเชื่อว่าในเรื่องของ part ของการตลาดเองของ BMW ประเทศไทยเนี่ยเจาะกลุ่มได้ตรงจุดและก็ตรงใจผู้บริโภค เราจะเห็นว่าด้วยดีไซน์ของ BMW ภายนอกนะครับรวมไปถึงในเรื่องของ performance เองที่หลายๆคนเนี่ยบอกแล้วก็ชื่นชอบเหลือเกินว่าถ้าเกิดคนเลือก BMW มาขับแสดงว่าคุณต้องรักใน performance ของรถเพราะว่ารถของ BMW สามารถดึง performance ของรถออกมาให้เราได้ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานกันแบบเต็มที่เลยทีเดียวทำไมคนถึงชอบเจ้าคันนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนิดนึงดีกว่านะครับเริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าครับด้านหน้าดีไซน์ความเป็นไตคู่ของ BMW ยังคงอยู่ชัดเจนนะครับแต่ด้วยความเป็นน้องเล็กนะครับเราจะเห็นว่ากระจังหน้าแบบไตคู่ของเขาจะเปิดโล่งนะครับเพื่อรับลมเข้าไประบายความร้อนของเครื่องยนต์สี่สูบเบนซินนะครับผมที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีของ BMW นั่นก็คือ Twin Power Turbo ที่ให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้ากับ torque ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร และที่สำคัญมันบวกมาด้วยอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ เรียกได้ว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยคุณสามารถเห็นได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวกับรถยนต์คันนี้ แต่ถ้าเกิดคุณขับแบบประหยัดประหยัดหน่อยมากกว่านี้อาจจะทำได้ ดังนั้นอยู่ที่เท้าของคุณผู้ชมด้วยนะครับ คันนี้ที่เราได้มาเนี่ยนะครับเป็นโลโก้ BMW M ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ ในส่วนของออปชันด้านหน้าพอเป็นน้องเล็กเนี่ยมันถูกตัดทอนไปหลายอย่างอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ กล้องหน้าเจ้าคันนี้ไม่มีนะครับ ดังนั้นพอไม่มีกล้องหน้าเราจินตนาการต่อได้เลยครับว่าด้านข้างไม่มีกล้องด้วยเช่นกัน ดังนั้น Bird Eye View สามหกศูนย์ คุณจะไม่สามารถใช้ได้ในเจ้า สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport คันนี้นะครับ แต่เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้แบบครบครันครับผม ด้านล่างนะครับจะเห็นว่าในส่วนของตะแกรงรังผึ้งขนาดใหญ่ที่สามารถรับลมเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็ยังคงมีเรดาร์ด้านหน้าตรงนี้มาให้อันเนี้ยถือว่ายังโอเคนะครับผม ถึงแม้ว่าจะไม่มีกล้องหน้ามาให้แต่ว่าออปชันอื่นๆในส่วนของด้านหน้าก็ยังคงมีมาพร้อมสรรพในส่วนของ สองสองศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ ขยับมาต่อที่ด้านข้างครับ ไฟหน้าเองนะครับผม BMW ใช้เป็น แอล อี ดี เต็มระบบอยู่แล้วนะครับ ด้วยดีไซน์ Daytime Running Light ของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโฉบเฉี่ยวแล้วก็ไปในแนวทางเดียวกันนะครับผมมีสันมีเหลี่ยมนะครับทำให้รถคันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กก็ยังคงดูหล่ออยู่ในสไตล์สปอร์ตที่ทาง BMW นำเสนอใน สองสองศูนย์ ไอ คันนี้ขยับไปต่อที่ด้านข้างครับ BMW ให้ล้อแม็กมาเป็นลาย Double Spoke นะครับ ล้อแม็กเองเนี่ยนะครับเป็น M มาด้วยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ BMW M ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ ในตัวนี้ที่เรานำมานี่นะครับ ด้านในเป็นดิสเบรกครับ รวมถึงจานเบรกที่ถือว่าพอเหมาะพอดีนะ กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าสามารถหยุดรถคันนี้ที่มีพละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้ากับแรงบิดที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับยางที่ให้มานะครับเป็นยาง Bridgestone นะรัดมาด้วยซีรีส์ยาง สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็ถือว่าลงตัวเพราะรถประมาณนี้ขอบ สิบแปด โอเคใช้ได้แล้วก็ดูหล่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครที่ ไม่ต้องการจะเปลี่ยนล้อแม็กผมเชื่อว่าขอบ สิบแปด เนี่ยก็สามารถขับขี่ได้ทุกวันแล้วก็ดูหล่อไปในตัวอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เจ้า สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport คันนี้ให้มาจากโรงงานเลย อันนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ขยับมาด้านข้างครับ มีแบตของโลโก้ M อยู่บริเวณนี้อีกหนึ่งจุดด้วยนะครับ กระจกมองข้างเองเนี่ยนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีกล้องมาให้อย่างที่บอกไป กล้องหน้าเขาไม่มี กล้องข้างก็เลยไม่มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของที่เปิดประตูเป็น Smart Keyless อยู่แล้วแน่นอนครับ คุณมีกุญแจอยู่ในกระเป๋า หรือว่าใกล้เคียงนะครับ คุณสามารถเปิดเข้ารถได้เลยนะครับ อัตโนมัติรถรอเราอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเกิดอยากจะปิดนะฮะ คุณสามารถที่จะแตะบริเวณที่เปิดประตูก็สามารถล็อกรถได้เช่นเดียวกันนะครับผม เราจะเห็นว่าในส่วนของขอบกระจกบริเวณนี้เนี่ยนะครับ เขาใช้สีเป็น High Gloss Black นะครับผม ซึ่งก็ทำให้รถคันนี้ดู สวยงามแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่ารถที่เรานำมาเป็นสีดำอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยบริเวณนี้พอเป็น High Gloss Black มันอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเลือกเป็นสีอื่นเนี่ยตรงนี้ก็จะดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะก็คือในส่วนของขอบกระจกไม่มีแล้วนะครับ เป็น frameless แบบนี้เลยนะครับทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเหมาะกับความเป็น Gran Coupe นะครับผมอันนี้ดีมากๆ และก็ที่สำคัญทั้งหมดทั้งมวลเป็น frameless ทั้งหมดนะครับดูหล่อเหลาเลยทีเดียวนะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะล้อหลังเองเนี่ย BMW คันนี้ใช้เป็นซีรีส์ยาง สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด หลายคนจะเห็นว่าใน BMW หลาย ๆ รุ่นเนี่ยนะครับผม BMW จะใช้เป็น Mix Tire แต่เจ้าคันนี้ใช้ซีรีส์เดียวกันทั้งหน้าหลังเหตุผลเพราะเจ้า สองสองศูนย์ ไอ คันนี้เป็นแบบขับเคลื่อนล้อหน้าครับ หลายคนกำลังรู้สึกว่าแหมด้วยเสน่ห์ของ BMW กับขับเคลื่อนล้อหลังพอมาเป็น compact car แบบนี้มาเป็นขับล้อหน้าจะสนุกไหมเอาจริงๆแล้วเดี๋ยวเราลอง test drive กันด้วยนะแต่ว่าจากที่ทอมลองขับมาอยู่สักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับการขับเคลื่อนล้อหน้าของเจ้า สองสองศูนย์ ไอ คันนี้ยังคงสมรรถนะหรือว่าการขับขี่รวมไปถึง feeling ของ BMW ที่ใส่ลงมาในรถเนี่ยแทบจะ ไม่ขาดตกบกพร่องเลยผมไม่รู้สึกถึงความ เคอะเขินของการเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าของเจ้า สองสองศูนย์ ไอ คันนี้เวลาขับขี่เลยทีเดียวนะครับไอเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมยอมรับเลยครับว่าวิศวกรของทาง BMW ทำออกมาได้ค่อนข้างดีในเรื่องของเอ่อ feeling หรือว่า performance ที่ใส่เข้ามาในรถถึงแม้จะเป็นขับหน้าแต่ feeling ของการขับขี่ BMW บอกว่าอยากให้คุณสัมผัสถึงการเป็นขับเคลื่อนล้อหลังในรถขับหน้าอันเนี้ยให้อารมณ์นั้นอยู่ เพราะว่ารถเองมีการปรับช่วยทำให้รถคันนี้ feeling ในการขับขี่ค่อนข้างดีและเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ยังคงอยู่เดี๋ยวเราคงไป test drive กันต่อนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ขยับขึ้นมาด้านบนครับในส่วนของหลังคาเองนะครับ BMW สองสองศูนย์ ไอ คันนี้ให้หลังคามาเป็นแบบ panoramic glass roof เลยนะครับผมซึ่งเอ่อยาวมาจนถึงในส่วนของเบาะแถวสองเลยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ยาวมากนะคือเบาะแถวสองเนี่ยประมาณบริเวณกึ่งกลางบริเวณนี้นะครับผมซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยทำให้วิสัยทัศน์ด้านในเนี่ยมันดูค่อนข้างโปร่งเพราะว่ารถคันนี้อย่างที่บอกไปครับว่าเป็น compact นะดังนั้นเนี่ยด้วยมิติของตัวรถเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่างซีรีส์สามหรือซีรีส์ห้านะครับขยับมาต่อที่ด้านหลังครับ ในส่วนของด้านท้ายเองนะครับส่วนส่งองค์เอวด้านหลังผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะไฟท้ายที่ออกแบบมาได้ดูค่อนข้างโฉบเฉี่ยวและก็ดูค่อนข้างสปอร์ตนะครับผมแบต สองสองศูนย์ ไอ อยู่บริเวณนี้ชัดเจนครับรวมไปถึงโลโก้ BMW M ครบรอบ ห้าสิบ ปีใส่มาให้ในตัวนี้ที่เรานำมานะครับด้านล่างครับเราจะเห็นว่าเซ็นเซอร์ให้มาครบครันเลยทีเดียวด้านหลังรวมไปถึงกล้องหลัง มาให้ในตัวนี้นะครับ อารมณ์ของสปอยเลอร์ด้านล่างเหมือน diffuser เล็กๆ พร้อมทั้งท่อคู่ออกซ้ายและขวาทำให้คันนี้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเหมาะกับความเป็น Gran Coupe ด้านหลังไม่ติดอะไรครับ เราจะเห็นว่าด้านบนบริเวณนี้นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเหมือนเป็น ducktail เล็กๆนะครับ ซึ่งดีไซน์ติดไปกับฝาท้ายแบบนี้เลยนะครับ เราลองเปิดฝาท้ายกันดูหน่อยดีกว่านะ เปิดขึ้นมา เห็นไหมครับ เขาจะช่วยเปิดให้แบบนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ดังนั้นเวลาคุณปิดเนี่ยคุณต้องกดลงเองนะครับ แต่ว่าเปิดขึ้นเขาช่วยยกให้นะ พื้นที่ใส่สัมภาระค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ถึงแม้ว่ารถคันนี้จะอยู่ในไซส์ compact นะครับ ค่อนข้างลึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะ ผมถือว่าคุณใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยไปได้แบบสบายๆ แต่อาจจะไม่ได้จำนวนเยอะมากแต่ใส่ได้แน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการพื้นที่สัมภาระเพิ่มมากขึ้น คุณสามารถพับเบาะแถวสองได้นะครับ เป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็ทำให้เพิ่มพื้นที่บริเวณใส่สัมภาระด้านหลังไปได้อีกมากโขเลยทีเดียว ด้านหลังเราจะเห็นว่าเขาจะมีเน็ตใส่ของให้บริเวณนี้นะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดสมมติคุณอยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ในการเพิ่มเบาะแถวสองให้ลึกเข้าไป คุณสามารถที่จะปรับได้จากบริเวณฝากระโปรงหลังตรงนี้เลยนะครับ เพียงแค่กดปึ้งแบบนี้ แค่นี้เองคุณก็สามารถเพิ่มพื้นที่ในการใส่สัมภาระของเจ้า สองสองศูนย์ ไอ คันนี้ได้อีกเยอะเลยครับ นี่คือโดยรวมทั้งหมดนะฮะของภายนอกของเจ้า BMW สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe M Sport คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามทอมไปเลยครับขยับเข้ามาด้านในครับ ปิดประตู เหยียบเบรกกด Push Start ครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้ามาด้านในนะครับของ BMW สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe M Sport คันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนั่นก็คือพื้นที่ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะ ในส่วนของภายในเองเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยนะครับก็เป็นดีไซน์ของ BMW ถ้าเกิดเราเทียบกับตัวใหม่อย่างเจ้าซีรีส์สามที่เป็นตัว แอล ซี ไอ เนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยยังคงความเป็นปุ่มอยู่นะครับยังไม่ได้ถึงกับขนาดดีไซน์แบบเป็นมินิมอลนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังคงเป็นในสไตล์ BMW ที่ถูกดีไซน์ออกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่า สิ่งที่ใส่มาให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยผมถือว่า BMW ให้มาค่อนข้างดี เพราะด้านหน้าเนี่ยเป็นแอร์แบบ Dual Zone เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถแบ่งแอร์แยกซ้ายขวาได้นะครับ ในส่วนของหน้าจอกลางเองเนี่ยนะครับผมก็เป็นไซส์ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว มาตรวัดที่เป็นแบบ Full Digital ก็ไซส์ สิบจุดสองห้า นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ทั้งหมดทั้งมวลจะถูกย่อลงมาในสไตล์ Compact นะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ใช้งานได้แบบสะดวกสบายครับ พวงมาลัยเองนะครับ BMW ให้มาเป็นพวงมาลัยแบบ M เลยนะครับผมเรียกว่าคุณภาพดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หนังที่ให้มา texture ดีมาก ฝั่งซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับเป็น Cruise Control นะครับ และฝั่งขวามือเป็น Infotainment นะครับผมที่ใส่มาให้ในคันนี้นะครับ หน้าจอกลางเองเนี่ยเป็นแบบ Touch Screen นะครับ คุณสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ อันนี้เราต่อ Apple CarPlay ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายครับ ถึงแม้ว่าไซส์หน้าจอ สิบจุดสองห้า นิ้วผมก็ถือว่ายังคงใช้งานง่ายอยู่ดีนะครับ อย่างที่บอกไปครับ ในส่วนของ Air เองเป็น Dual Zone แยกซ้ายขวานะครับ คุณสามารถปรับแยกฝั่งของผู้โดยสารหรือว่าคนขับได้นะครับ ด้านล่างยังคงมีshortcut ที่เราคุ้นชินกันอยู่นะ ขยับลงมาด้านล่างครับ เราจะเห็นที่วางแก้วซ้ายและขวานะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี Type A มาให้บริเวณนี้ รวมไปถึงมี iDrive นะครับที่เป็น Touch Control เนี่ยมาให้นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ หัวเกียร์เนี่ยคุณสามารถที่จะ change เกียร์เพื่อช่วยในการขับขี่เพิ่มความสนุกสนานได้นะครับผม แต่ว่าในส่วนของหลังพวงมาลัยเขาไม่มี paddle shift มาให้นะครับผม ซึ่งในส่วนของเกียร์เองเนี่ยให้มาเป็นเกียร์ เจ็ด speed นะครับ ซึ่งเป็น dual clutch ด้วยนะครับทำให้การขับขี่ค่อนข้างที่จะสนุกสนานและก็ทันใจมากๆ อย่างที่เราเคยบอกไปครับว่าใครที่อยากจะได้สมรรถนะของการขับขี่ที่สนุก แล้วก็รู้ถึงรถของคุณในการขับขี่ BMW ให้ตรงนั้นได้มากเลยทีเดียว ถึงแม้คันนี้จะเป็นขับหน้า แต่การจูนรถการ set up รถอ่ะ มันก็ละม้ายคล้ายขับหลังอยู่พอสมควรถึงแม้ว่าบางอย่าง มันจะไม่ได้ขับหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม แต่ผมถือว่าทำมาได้ขนาดนี้ก็ต้องยกนิ้วให้และกับเจ้า สองสองศูนย์ ไอ คันนี้ที่เป็นแบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ในส่วนของเบาะเอง คันนี้เป็นสีแดงมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากได้เบาะสีนี้ภายในแดงแบบนี้หล่อๆแบบนี้ คุณจะต้องเลือก สอง สีเท่านั้นเป็นสีบังคับนะครับ นั่นก็คือสีดำกับสีขาว ในส่วนของภายในรถเองเนี่ย BMW ยังคงใส่ Ambient Light มาให้นะครับ เราจะเห็นว่า texture บริเวณนี้ ดูค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะ ซึ่งบริเวณนี้เป็น ส่วนที่ซ่อน Ambient Light เข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นลวดลายที่ BMW ใส่มาให้ในซีรีส์สอง ซึ่งมันดูวัยรุ่นมาก ๆ นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ สองสองศูนย์ ไอ คันนี้ใส่มาให้นั่นก็คือหลังคาที่เป็น Panoramic Glass Roof นะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าจนไปถึงเบาะแถว สอง เลยทีเดียวนะครับผม คุณสามารถที่จะเปิดเพิ่มความชิลในการขับขี่ได้นะครับ แต่พอเวลาเปิดเนี่ยเขาจะเปิดแค่บริเวณนี้นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ หรือว่าใครที่อยากปิดก็สามารถสั่งงานแบบไฟฟ้าบริเวณนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึก ร้อนมากเกินไปคุณอยากปิดม่านช่วยก็สามารถที่จะปิดได้เขาจะปิดจากด้านหลังขึ้นมาจนถึงบริเวณด้านหน้าตรงนี้เลย BMW ใส่มาให้ใน สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบาะแถวสองกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับไซส์ compact แบบนี้ตัวใหญ่ๆอย่างผมจะนั่งได้หรือเปล่า ไปที่เบาะแถวสองครับ ขยับมาที่เบาะแถวสองครับอื้อหือคุณผู้ชม ว้าวพูดกันตามความรู้สึกจริงเลยนะอันเนี้ยตำแหน่งเบาะแถวหน้าที่ผมนั่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอมานั่งเบาะแถวสองเนี่ยเอาจริงๆคนตัวใหญ่อย่างผมอะ โอ้ค่อนข้างที่จะ แออัดอยู่พอสมควรครับ จะให้ผมบอกว่ามันใหญ่ก็คงไม่ได้นะฮะพอเป็นผู้ขับอะเราไม่ค่อยรู้สึกแต่เมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้โดยสารแถวหลังกับคนตัวใหญ่ๆอย่างผมแล้วคุณมานั่งจริงๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดคนหน้าเป็นคนตัวใหญ่และเซ็ตเบาะแบบนี้พอมานั่งแถวสอง legroom เหลือน้อยมากครับอันนี้เหลือน้อยจริงๆอันนี้ผมรู้สึกอึดอัดรวมไปถึง headroom เนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยครับอันนี้ถ้าเกิดอธิบายให้เห็นภาพคือเส้นผมของผมเนี่ยนะฮะพริ้วไหวโบกสะบัดเรียกว่าถูไปกับ หลังคาเลยก็ว่าได้ครับ เพราะด้วยความที่ท้ายลาดในสไตล์ Gran Coupe ที่บอกไปครับได้หล่อแต่แถวสอง ตัวใหญ่อาจจะไม่ไหวและด้วยเบาะเองเนี่ย ตำแหน่งของการนั่งค่อนข้างหลังตรงอยู่พอสมควรครับ อันนี้ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าหลังตรงมากถ้าผมนั่งไปไกลๆอาจจะต้องแวะปั๊มบ่อยหน่อยนะครับ อันนี้พูดกันตามความรู้สึกนะว่า คนตัวใหญ่ผมว่าแถวสองอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับผม ในส่วนของด้านหลังเองเนี่ยหนังที่ใช้เป็นแบบด้านหน้าครับเป็นสีแดงแบบนี้หล่อๆมาเหมือนกันเลยนะรวมไปถึงมีช่องแอร์แยกซ้ายขวามาให้นะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มาให้สำหรับผู้โดยสารแถวหลังนะครับผมด้านหลังเองก็ยังคงมี Ambient Light นะครับบริเวณนี้ซึ่งดีไซน์แบบเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงด้านหลังอย่างที่บอกไปครับว่าพอเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof แบบนี้ ก็ช่วยทำให้คนแถวสองอ่ะโปร่งได้อยู่พอสมควรแต่ มันอึดอัดอยู่อ่ะอันนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่า หลังคาจะมาช่วยให้เรารู้สึกนั่งสบายหรือโปร่งแต่อย่างใดนะครับอาจจะช่วยได้นิดนึงแต่เขายังคงมีไฟอ่านหนังสือมาให้นะครับสำหรับเบาะแถวสองเออก็ยังโอเคนะนะครับมีที่แขวนส่งแขวนสูทมาให้นะครับตรงกลางบริเวณนี้เปิดออกมาปึ้ง มีที่เท้าแขนอ่ะถ้าเอาลงมาอย่างนี้แล้วก็นั่งหย่อนๆหน่อยแบบนี้อาจจะดีขึ้นครับ อาจจะดีขึ้นนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วซ้ายและขวาแบบนี้มาให้นะครับโดยรวมประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับเบาะแถวสองว้าว ก็ไปได้นะแต่อึดอัดพอสมควร ไปลองขับกันดีกว่า แน่นอนรถคันนี้ เป็น compact ที่ BMW ใส่เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเบนซินนะครับ เทคโนโลยี Twin Power Turbo จะให้ความรู้สึกในการขับขี่สนุกมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลอง Test Drive กันดีกว่าครับ ไปเลยกันเลย เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับทอมอยู่ภายใน BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยความที่เป็นรถไซส์ Compact เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้เลยนะครับ นั่นก็คือความคล่องตัวครับ อันนี้ผมปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ารถไซส์เนี้ยมันให้ความรู้สึกของการขับขี่ที่ผมรู้สึกว่ามันดูคล่องแคล่วว่องไวเมื่อคุณใช้งานในเมืองหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันทุกๆวัน การเดินทางไกลๆนะครับ ด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เบนซิน สี่ สูบเนี่ยพ่วงมาด้วยเทคโนโลยี Twin Power Turbo จาก BMW เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรเนี่ย ก็ยังสามารถทำงานได้ดีนะ อันนี้ต้องยอมรับ ถ้าเราไม่พูดถึงความเป็น compact ที่รถอาจจะดูไซส์เล็กลงมาหน่อยเนี่ย ผมว่าเครื่องยนต์เนี่ยตอบสนองการขับขี่ได้ดี เดินทางไกลไม่เหนื่อย อันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่า บี เอ็ม เลือกเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร เอามาใส่ในตัวนี้ได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ มันดูครบครันนะ แล้วก็ดูเหมาะสมเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการใช้งานไม่อืด kick down ใช้งานเนี่ยโอ้มาดีเลยทีเดียวครับ มาในส่วนของ handling ครับไอ้ตรงเนี้ยผมแอบชอบแฮะ ผมรู้สึกว่า BMW ทำได้ดีเลยทีเดียวนะ ดูสิเห็นไหมปุ๊บแหมมันคล่องแคล่วครับ handling ดี พวงมาลัยน้ำหนักเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว อันเนี้ยผมไม่ติดกับความเป็น BMW ที่ set up ให้กับ สองสองศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ เอาล่ะผมลอง kick down ช่วยนิดนึงก็แล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด comfort นะ คุณผู้ชมดูดิ โอ้โห เขาไปเรื่อยๆเลยครับ อ่ะผมลอง kick down อีกที หนึ่ง สอง สาม ไป ดูสิฮะ นี่ comfort นะฮะ พอคุณ kick down ไปเนี่ย รถตอบสนองดีครับ อย่างที่บอกไปเนี่ยว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ จิตวิญญาณของ บี เอ็ม กับการมาเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าของเจ้า สองสองศูนย์ ไอ คันนี้ feeling ของ บี เอ็ม หรือว่าเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม มันจะหายไปหรือเปล่า ผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะฮะ ผมแอบรู้สึกว่า บี เอ็ม น่าจะคิดมาแล้วล่ะว่าขับหน้ากับ body ขนาดนี้กับการใช้งานในเมือง มันดูเหมาะเจาะลงตัว เนี่ยครับ ผมเข้าโค้งแบบเร็วๆนะครับ ผมก็รู้สึกว่าโอเคไปได้ดี เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าอาการที่เกิดขึ้นสำหรับรถขับเคลื่อนล้อหน้าส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยมันคืออาการของการ understeer นะครับหรือว่าการเลี้ยวไม่เข้า อันเนี้ยจะเกิดขึ้นสำหรับขับเคลื่อนล้อหน้า แต่ บี เอ็ม มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างตามการขับขี่ของผู้ชม ดังนั้นเนี่ยเขาจะมีการตัดทอนการส่งกำลังบางอย่างเวลาคุณเข้าโค้งแบบเร็วๆ และอาการ understeer มันเกิดขึ้นกับรถขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย BMW สองสองศูนย์ ไอ คันนี้มีการจัดแต่งใหม่นะฮะให้เสถียรภาพของการขับขี่เนี่ยมันเข้ารูปเข้ารอย มันอยู่ในการ control ได้มากยิ่งขึ้น อ่ะ ผมขอเปลี่ยนโหมดหน่อยแล้วกันนะ เป็นโหมดสปอร์ตครับ ทุกอย่าง Mood and Tone ภายในปรับเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีแดง รวมไปถึงมาตรวัดด้วยนะครับ ก็ให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ออกขวาอ่ะผมลอง kick down ดูครับ มาเร็วขึ้นครับ รอบลากไปยาวมากขึ้น ว้าว ติดเท้ามากขึ้นครับ เหยียบปุ๊บอาจจะรอนิดนึง หัวเกียร์รอหน่อยนึง แต่พอมาให้ใช้ก็มาแบบเรื่อยๆครับ เห็นไหมฮะ มันจะรอนิดนึงฮะ ในช่วงต้นๆ มาแล้วครับ โอ้โห body เล็กๆ มันขับสนุก อันนี้ผมถือว่าเป็นเสน่ห์ของรถ compact เลยครับ นี่ครับ เราลองเข้าโค้งกว้างๆ ตรงนี้หน่อยนะฮะ kick down ไปครับ เติม อ่าโอเค ใช้งานง่ายครับ สรุปตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ หลายๆคนที่อาจจะบอกว่าเอกลักษณ์หรือจิตวิญญาณของ บี เอ็ม ที่เป็นขับหลังเนี่ยมันหายไปกับความเป็นขับหน้าเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับว่ามันมีอารมณ์นั้นอยู่บ้าง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับรถขับหน้า เมื่อ BMW เลือกใช้ในตัวเล็กสุดอย่าง Compact อย่างเจ้า สองสองศูนย์ ไอ คันนี้เนี่ยนะครับ มันทำให้ขับง่ายขึ้นในเมือง เพราะแน่นอนครับด้วยอาการของรถขับหน้าเวลาคุณ จะแก้อาการรถในสไตล์เนี้ย ล้อหน้าหันไปทางไหน ตัวรถจะลากไปทางนั้น ผมถือว่ารถขับหน้าขับง่ายกับ การใช้ไลฟ์สไตล์ในเมืองที่รถติดๆแบบนี้ ดังนั้นมันอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะครับว่าจะชอบแบบไหน character แบบไหน แต่ character อย่างที่ BMW จัดมาให้ใน สองสองศูนย์ ไอ คันนี้ ผมถือว่าขับสนุกและดูลงตัวแล้วกับรถในสไตล์ Compact Car แบบนี้ สนนราคาของเจ้าคันนี้ครับ อยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วละครับ ว่าจะชอบแบบไหนอย่างไร วันนี้เวลาของ TomStory Car X Lifestyle คงจะหมดลงแล้วนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ อี พี หน้าครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ